เงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง แล้วต้องทำยังไง มีขั้นตอนอะไร ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมฟานนะครับ จากกรณีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ มันก็เดือดร้อนกันไปหมดอะเนาะ ตอนนี้รัฐบาลก็ก็ เล็งเห็นแหละว่าประชาชนเดือดร้อน เขาก็เลยออกมาตรการในการเยียวยาออกมา ส่วนแรกเลยที่ผมเห็นก็คือตัวประกันสังคม คนที่ถือมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคมอ่ะ อันนั้นจะได้รับเงินชดเชย ถ้าเกิดว่าบริษัท หยุดกิจการ ปิดกิจการ หรือว่า ให้คุณพักงานอะไรอย่างเงี้ย คนที่อยู่มาตรา สามสิบสาม ก็คือเป็นพนักงานทั่วไปที่ส่งประกันสังคมตามปกติอ่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะไปรับเงินชดเชยได้ เพดานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ทีนี้มาถึงเฟสที่สอง ที่รัฐบาลเพิ่งออกมาตรการมาที่จะให้ลงทะเบียนกันวันที่ ยี่สิบแปด เนี้ย ของเฟสเนี้ยสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างชั่วคราว หรือไม่ก็ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบของประกันสังคม ก็จะได้รับเงินเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือน ก็คือเมษาพฤษภามิถุนา สาม เดือน รวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งในภาวะแบบนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ช่วยต่อชีวิตกันได้หลายเดือนเลยนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังว่าการไปขอรับเงินเยียวยาเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณควรจะรู้ เรื่องแรกที่ควรจะรู้เลยคือคุณมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ไหม คุณต้องรู้ก่อนว่าใครมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้บ้าง ตรงนี้เขากำหนดคุณสมบัติออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องเป็นคนไทย ต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในวันที่ลงทะเบียน ไม่ได้มีสถานะเป็นนักเรียนหรือนักศึกษา ไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่ได้เป็นเกษตรกรที่กำลังจะเข้าโครงการรับเงินช่วยเหลือแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จะเป็นคนที่ส่งประกันสังคมในมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ก็ได้นะ เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในมาตรา สามสิบสาม หรือจะเป็นลูกจ้างนอกระบบเลยที่ไม่ได้มีประกันสังคมเลยก็ได้นะ ถ้าคุณเกิน หกสิบ ไปแต่คุณยังทำงานอยู่ คุณก็มีสิทธิ์รับเงินตรงนี้ได้นะครับ ถ้างานที่คุณทำมันได้รับผลกระทบมาจากโควิด สิบเก้า จริงๆ คุณก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปว่าคุณอายุเกิน หกสิบ แล้วจะได้รับเงินตรงนี้หรือเปล่า มีสิทธิ์ได้รับนะครับ ถ้างานของคุณได้รับผลกระทบ ว่าง่ายๆคือถ้าคุณไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษา ไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่ได้เป็นเกษตรกร และก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม คุณมีสิทธิ์ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในการ ขอเงินเยียวยาตรงนี้ได้ อันนี้คือมีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ได้แล้วนะ อันนี้คุณต้องลงทะเบียนเพื่อให้เขาเอาคุณสมบัติของคุณไปตรวจสอบก่อน อ่า คุณสมบัติต่อมาที่เขาจะพิจารณาคือเป็นคนรวยไม่ได้นะครับ ถ้ารายได้ของคุณต่อปีรวมกันแล้วเกินแสนห้า อันนี้อิกนอไปได้เลย อันนี้คือว่าคุณมีรายได้อยู่ คุณช่วยเหลือตัวเองได้ คุณไม่ได้เป็นคนยากไร้ อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ต้องมีก็คือ คุณต้องเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการของคุณโดนปิด หรือลูกค้าหดหาย ลูกค้าลดน้อยลง กิจการของคุณซบเซาลงเนื่องจากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า ตรงนี้คุณถึงจะมีสิทธิ์ยื่นขอรับเงินชดเชยได้นะครับ ถ้าคุณเดือดร้อนแล้วคุณอยู่ในเงื่อนไขที่ผมบอกไปจริงๆเนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้แน่นอน อันดับต่อมาสิ่งที่คุณควรจะรู้ก็คือคุณต้องเตรียมอะไรบ้าง คุณต้องใช้หลักฐานอะไร หนึ่ง บัตรประชาชนของคุณ คุณก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนของคุณใส่มือถือเก็บไว้เลย พอใช้งานขึ้นมาคุณจะได้ส่งได้เลยไง คุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาถ่ายรูปใหม่ อันที่สองก็คือข้อมูลของนายจ้าง ถ้าคุณประกอบอาชีพอิสระ ตรงนี้คุณอาจจะไม่มีนายจ้างก็อิกนอไปไม่ต้องไปกรอก แต่ว่าถ้าคุณมีนายจ้าง แล้วธุรกิจของนายจ้างคุณได้รับผลกระทบ คุณจะมีเปอร์เซ็นต์ได้รับเงินชดเชยตัวนี้สูงขึ้น เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นหลักฐานหนึ่งที่แสดงได้ชัดเจนว่าอันเนี้ยคุณได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ถ้าคุณเป็นอาชีพอิสระ คุณประกอบอาชีพรับจ้างตัดสวน รับจ้างตัดต้นไม้ ซึ่งบางทีมันยังไม่ชัดเจนไงว่า งานของคุณมันได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆ คุณอาจจะอยู่ในเฟสที่สองที่พิจารณาช้าหน่อย แต่ถ้าคุณมีนายจ้างชัดเจนว่าบริษัทของนายจ้างคุณงานของนายจ้างคุณได้รับผลกระทบแล้วมันส่งผลกระทบมาถึงคุณ อันเนี้ยเขาจะพิจารณาให้คุณเร็ว ตรงเนี้ยถ้าใครเคยมีการจ้างงานอะไรยังไง ผมแนะนำว่าให้คุณเตรียมหลักฐานของนายจ้างคุณไว้ ดีกว่าไปยื่นว่าเป็นอาชีพอิสระ ไม่มีนายจ้าง มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สูงกว่านะครับ หลักฐานของนายจ้างที่จะใช้นี่ก็อาจจะเป็นแค่ชื่อสถานประกอบการ แล้วก็หลักฐานในการรับเงิน ซึ่งอาจจะเป็น book bank หลักฐานการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เป็นหลักฐานที่ผมคิดว่าคุณควรจะมี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มีก็ไม่ต้องกรอกไม่ต้องใส่ไป ก็เป็นอาชีพอิสระไป ซึ่งมันจะไปคล้องกันกับข้อสาม ข้อสามก็คืออ่าข้อมูลส่วนบุคคล ก็คือข้อมูลของเรานี่แหละว่าเราได้รับผลกระทบอะไรจากกรณีโควิด สิบเก้า ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าให้คุณเขียนเป็นเรียงความเก็บไว้เลย อาจจะพิมพ์ไว้ในมือถือเลยก็ได้ พิมพ์เก็บไว้ใน Word ในโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสามารถจะเก็บข้อความได้ ถ้าไม่รู้ว่าจะพิมพ์ในไหนเลยก็พิมพ์ในไลน์นั่นแหละ ส่งหาใครสักคนหนึ่งพิมพ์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 เก็บไว้สักข้อความหนึ่งพิมพ์ยาวๆเลยนะ เก็บไว้สักข้อความหนึ่งว่าเออเนี่ยฉันได้รับผลกระทบนู่นนี่นั่นนี่นั่นคุยกับพ่อแม่เพื่อนพี่น้องคุณก็ได้ใครก็ได้ บอกเขาว่าเดี๋ยวจะส่งไลน์ไป ฝากวางไว้หน่อย พอถึงเวลาคุณก็แค่ไป จิ้ม Copy มาแล้วก็ไปวางส่งเขาได้เลย คุณไม่ควรไปนั่งพิมพ์ตอนที่คุณลงทะเบียนนะ คือจำนวนคนเข้าเว็บไซต์อ่ะมันเป็นล้านนะครับ เว็บไซต์ปกติเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ปกติเนี่ยคนเข้าหลักหมื่นเนี่ยจะล่มตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยนะ นี่คนเข้าหลักล้านนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะล่มไปนาทีไหนวินาทีไหนนี่ไม่แปลกเลย คุณพิมพ์พิมพ์อยู่แล้วเว็บไซต์ล่มคุณไม่สามารถจะส่งข้อมูลได้เนี่ย อันนี้ไม่แปลกเลย ซึ่งเนื้อหาที่คุณควรจะเขียนไว้ก็จะมีประมาณว่าคุณชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน ทำงานอะไรแล้วงานของคุณน่ะได้รับผลกระทบอะไรจากโควิดบ้าง ยกตัวอย่างอย่างอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ถ้าคุณเป็นไกด์อิสระที่ไม่ได้อยู่ในมาตรา สามสิบสาม แล้วบริษัทที่จ้างงานคุณเขาปิดตัวลง คุณก็เขียนไปเลยว่าฉันเป็นไกด์อิสระนะ ฉันรับงานจากบริษัทนี้ บริษัทนี้ปิดตัวลงทำให้ฉันไม่มีงานจ้างมาเลย ในช่วง สองสาม เดือนนี้ฉันไม่มีงานเข้ามาเลย แล้วไม่มีรายได้เลย อะไรประมาณนี้คุณเขียนไว้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมหลักฐานในข้อสองที่ผมบอกไปอ่ะ ข้อมูลของนายจ้าง ข้อมูลการโอนเงินอ่ะ อาจจะย้อนหลังไปในปีก่อนๆก็ได้ที่คุณเคยได้รับเงินมา โอเค เรื่องต่อไปที่คุณควรจะรู้ คือช่องทางการคืนเงิน เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่คุณควรจะเตรียมไว้เลยให้เรียบร้อยเลย ช่องทางการคืนเงินของเคสเนี้ยจะมีสองอย่าง หนึ่ง พร้อมเพย์ ใครที่เคยลงทะเบียนพร้อมเพย์ไว้ก่อนหน้านี้ก็สบาย พอถึงเวลาคุณก็แค่กรอกเบอร์โทร กรอกเลขที่บัตรประชาชนคุณไป มันก็ได้เงินเข้ามาในบัญชีที่ผูกไว้เรียบร้อยแล้ว อันที่สองคือบัญชีออมทรัพย์ของคุณ ซึ่งคำว่าบัญชีออมทรัพย์ตรงนี้เขาไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นธนาคารอะไร ถ้าใครมีบัญชีออมทรัพย์อยู่แล้ว ก็ใช้บัญชีของคุณนั่นแหละ แต่ถ้าใครยังไม่มี ผมแนะนำว่าวันนี้พรุ่งนี้คุณรีบไปเปิดไว้เลย ถ้าถามว่าธนาคารไหนเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าต้องเป็นธนาคารไหน แต่ในช่องทางการลงทะเบียนเนี่ยเขามีระบุไว้ว่าในเฟสแรกคุณลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ในเฟสที่สองคุณลงทะเบียนผ่านธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งประกอบไปด้วยธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร หรือธกส เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่มีบัญชี ถ้าคุณยังไม่มีบัญชีนะ คุณไปเปิดกับสามธนาคารนี้ อันนี้ make sure สุดว่าคุณน่าจะได้เงินแน่นอนแล้วล่ะ โอเค เคลียร์นะสำหรับช่องทางในการคืนเงิน เรื่องสุดท้ายที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือช่องทางในการลงทะเบียน ช่องทางการลงทะเบียนมีสองช่องทางนะครับ หนึ่ง ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เว็บนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมตอน หกโมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นกลางคืนไม่ต้องเฝ้ารอกันนะ เว็บเปิด หกโมงเย็นนะครับ ไม่ต้องไปนั่งรอกัน ไม่ต้องไปนั่ง refresh กันว่ามันจะติดเมื่อไหร่ ตอนนี้เขายังไม่ได้ต่อเข้ากับเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เนี่ยล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยผมเปิดดูยังไม่ติดนะครับ เว็บเปิด หกโมงเย็น แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องรีบหรอกครับ เพราะว่าไอ้ตัวเลข สาม ล้านที่เขาบอกไว้อะมันเป็นตัวเลขประมาณการที่เฉยว่าจะมีผู้เดือดร้อนจากกรณีนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ คือคนที่มีงานทำที่ไม่ได้อยู่ในระบบของประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เนี่ยทั่วประเทศมันมีประมาณ ยี่สิบ ล้านคน แต่ว่า ยี่สิบ ล้านคนมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปคุณต้องยื่นเอกสารชัดเจนว่าคุณได้รับผลกระทบจากกรณีนี้จริงๆ คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนว่างงาน คุณไม่มีงานทำเลย อันนี้คุณไม่ได้นะ เพราะคุณว่างงานเนี่ยคุณไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากกรณีนี้ มันไม่เกี่ยว เคสนี้ไม่ใช่เงินช่วยเหลือผู้ไม่มีรายได้เคสนี้คือเงินเยียวยาสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แยกให้ออกนะ สองส่วนไม่เหมือนกันนะ เฟสที่สอง คุณต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารที่เขาเข้าร่วมโครงการก็คืออย่างที่ผมบอกไป ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน แล้วก็ธกส สามธนาคารนี้ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดนะเฟสเนี้ยมันเป็นเฟสเฟสไปเฟสแรกก็คือลงทะเบียนออนไลน์เฟสที่สองลงทะเบียนกับที่ธนาคาร ซึ่งจะเปิดตอนไหนยังไม่รู้ยังไม่ได้มีการแจ้งกำหนดการออกมา เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยคุณไม่ต้องไปธนาคารนะ คุณอยู่ที่บ้านลงทะเบียนออนไลน์นั่นแหละ แล้วก็มันเปิดวันที่ ยี่สิบแปด ก็จริง แต่ไม่ได้มีวันหมดอายุนะ เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย เออ ตอนแรกเขาจะเปิด แปดโมงถึง หกโมงใช่ไหมตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว เป็นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสะดวกตอนไหนก็ไปทำตอนนั้น ถ้าเปิดไม่ได้ เปิดไม่ติด ไม่ต้องซีเรียส เว็บเว็บเดียวคนเข้าเป็นล้าน จะล่มตอนไหนก็ไม่แปลกหรอกครับ เข้าได้ก็ทำ ถ้าเข้าไม่ได้ก็รอ ไม่ต้องไปดันทุลังจะต้องทำให้ได้ในวันนี้วันนี้วันนี้เท่านั้น ไม่จำเป็น หมด ยี่สิบแปด ไปคุณก็ยังสมัครได้อยู่ เขาไม่ได้กำหนดมาว่าจะหมดเขตเมื่อไหร่ อ๋อแล้วก็ในขั้นตอนการลงทะเบียนเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งให้คุณกรอกเบอร์โทรศัพท์ ให้คุณกรอกเป็นเบอร์ที่ใช้งานได้จริงนะ เพราะว่าเขาจะมี เอส เอ็ม เอส กลับไปให้คุณที่เบอร์โทรศัพท์ที่คุณลงทะเบียนไว้ เขาจะมี เอส เอ็ม เอส ไปให้คุณ สาม เคสหนึ่งกรณีที่ผ่านเขาจะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันไปให้คุณว่าเคสคุณผ่านนะ ให้คุณรอรับเงินจากพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่คุณลงทะเบียนไว้ได้เลย สอง ถ้าคุณสมบัติของคุณไม่ผ่าน เขาจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับมาว่าคุณสมบัติคุณไม่ผ่านนะ แต่ตรงนี้คุณสามารถอุทธรณ์ได้นะ ถ้าคุณต้องการที่จะอุทธรณ์นะนะ คุณก็แจ้งข้อมูลกลับไปใหม่ว่าคุณเดือดร้อนจริงๆ ด้วยสาเหตุอะไรยังไงก็แจ้งเขากลับไป แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ตัวที่สาม คือขอข้อมูลเพิ่มเติม คืออ่ะคุณอาจจะส่งเอกสารหลักฐานอะไรไปไม่ครบไม่ชัดเจน เขาต้องการข้อมูลเพิ่ม เขาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมาให้คุณว่าให้คุณส่งข้อมูลไปเขาเพิ่มในช่องทางนี้นี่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 เพราะฉะนั้นเบอร์โทรที่คุณลงทะเบียนไว้ต้องเป็นเบอร์โทรที่ใช้งานได้จริงรับ เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากคุณจะตรวจเช็คตัวบัญชีธนาคารในการรับเงินของคุณให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ลงทะเบียนก็ตรวจสอบให้ดี อย่าให้มีปัญหาอ๋อแล้วก็อีกนิดนึง มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอ่ะ เขาร่วมโครงการนี้ไม่ได้ ตรงนี้รัฐบาลก็ออกมาแก้ข่าวแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะ เป็น fake news นะครับ คนที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่มีงานทำนะ ไม่ใช่คุณว่างงาน ถ้าคุณเป็นคนว่างงาน ไม่ว่าคุณจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มี คุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ เพราะคุณไม่ใช่ผู้เดือดร้อน ถ้าคุณไม่เดือดร้อนจากเคสนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะ คือคุณต้องเป็นคนที่ทำงานแล้วงานคุณได้รับผลกระทบจากเคสเนี้ย คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา เข้าใจตรงกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาลงทะเบียน อย่ากรอกว่าเป็นคนว่างงาน เนื้อหาทั้งหมดที่คุณควรจะรู้ก็มีประมาณนี้ สี่ เรื่องที่คุณควรจะรู้นะครับ เตรียมหลักฐานให้พร้อม พอถึงเวลาคุณทำได้เลย แล้วก็ในสถานการณ์อย่างเงี้ยนะ ช่วงเนี้ยร้านค้ามันปิดหมด ศูนย์โทรศัพท์ก็ปิด ใครที่ซื้อซิมมาหรือซื้อออนไลน์มาแล้วหาที่ลงทะเบียนไม่ได้จริงเนี่ย ก็ add ไลน์ผมมา มิสเตอร์ฟาน ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้ คุณ add มาแล้วคุณก็ส่งซิม ส่งเอกสารมาให้ผม แล้วเดี๋ยวผมจัดการลงทะเบียนให้คุณได้ ทั้ง สาม ค่ายเลยทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง ทรู ทั้ง ดี แทค ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ อันนี้ช่วยเหลือกันนะครับ ใครที่หาที่ลงทะเบียนไม่ได้ แล้วต้องการที่จะไปเปิดใช้ของเดือนนี้ เพราะว่า โปรสิบเมกมันก็จะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วเนาะ ไม่รู้ว่าเดือนหน้าต่อหรือเปล่า ใครที่แบบรีบๆอ่ะซื้อมาแล้วยังไม่ลงทะเบียนอ่ะ ก็ แอดเข้ามาได้ ผมช่วยได้ก็ช่วยนี่บอกไปก่อนนะว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่าบางซิมมันก็มีปัญหาจริงๆ ก็อันนั้นก็ต้องรอให้ไปติดต่อกับศูนย์เขาเอง แต่ว่าถ้าเป็นซิมทั่วๆไปที่คุณซื้อมา อันเนี้ยลงให้ได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ช่วยๆกันไปเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เราจะได้อยู่กันไปนานๆ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปตรงนี้แล้วกัน สวัสดีครับ